สวัสดีครับ วันนี้มิตซูปาร์ตี้เรามาที่ลานพระบรมรูปทรงม้านะครับ อันนี้เรามาประมาณกี่คันครับ
อะไร
กี่คันครับวันนี้
7 คัน7 คัน
7 คันครับ ไม่ดีต่อ
ไม่ใช่ 7ดิดูดี
ครับมันไม่ดีต่อเยาวชน
1 2 3 4 5 6 คัน วันนี้มา6 คัน อีกคันมา6 คันเชฟ1 คัน ไม่ประสบความสำเร็จเราต้องมีไฟล้างตา นะครับเดี๋ยวเชิญโฆษกสนาม ครับ
ช่วงนี้เรามาดูรถคันที่หนึ่งนะครับ คันสีแดงนะครับ มีคันสีแดงมานะครับสีน้ำเงินแล้วก็เชฟนะครับ แล้วก็จะมี เท่าที่เห็นนี่นะครับวันนี้คือ
เข้าใจป่ะเข้าใจป่ะ
เรามา เข้าใจไหมเข้าใจไหมครับ ครับ คืออันนี้เราคือมาวอร์มสถานที่กันก่อนว่าที่เป็นอยู่ ว่าเราจะจอดกันยังไงเดี๋ยวคราวหน้าเรา
รถถังฝั่ง
จะมากันใหม่อันนี้คือเป็นการสังสรรค์กันนิดหน่อย บกไม้บกมือได้นะครับบกไม้บกมือได้
รักนะจุ๊บจุ๊บ
พบกันเสาร์หน้าครับ สวัสดีครับ